ในตลาดการเทรด Forex จะมีพวก Talent Trader และ Non Talent Trader Talent Trader ก็คือคนที่ get เรื่องกราฟได้ไว เรียนรู้ศาสตร์การอ่านกราฟได้เร็ว ใช้พลังงานสมองน้อยกว่าคนปกติในการประมวลผลตรรกะเชิง Technical Analysis โดยถ้าอ้างอิงจากทฤษฎีพหุปัญญาของดร Howard Gardner ผมคิดว่าคนกลุ่มนี้น่าจะมี Visual Spatial หรือปัญญาด้านมิติสัมพันธ์มากกว่าคนปกติ ผู้ที่มีจุดแข็งด้านนี้จะมีความสามารถในการจินตนาการรูปร่าง นอกจากนี้ยังแม่นยำในเรื่องของทิศทาง เช่นอ่านแผนที่อ่านชาร์ตดูภาพเคลื่อนไหวและรูปภาพ บางทีเราคุยกับเขา เขาอาจจะบอกว่ามันเป็น sense ซึ่งเราก็งงว่าทำไมเราไม่มี แต่ผมก็ต้องบอกว่าพรสวรรค์เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้คนกลุ่มนี้ไหลลื่นในการพัฒนาต่อยอดการอ่านกราฟ พวก master สายนี้เขา backtest อย่างหนัก และที่สำคัญเขามีความสุขในการได้ดูกราฟครับ ส่วน non talent trader ก็จะมี visual spatial น้อย อย่างพวกเรา ที แคป ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ แต่มันก็ไม่ได้อับจนหนทางในการสร้างเงินจากตลาดนี้ เพราะแม้ว่าเราอ่านกราฟไม่เก่ง แต่เราก็สามารถออกแบบระบบที่ดูดซับความผันผวน ออกมาเป็นกระแสเงินสดแทนได้ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังใน TikTok คลิปหน้า